ชวนมาลองร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ที่คงรสชาติสไตล์เกาหลีโบราณแถมมีเมนูหาทานยากให้ลองอีกด้วยนะ วันนี้เที่ยวตกมันพามากันที่ร้านชองอึยทัมดา มาเปิดสาขาใหม่ที่ซอยลาดพร้าววังหิน สี่สิบแปด นะคะ ภายในร้านตกแต่งบรรยากาศสไตล์เกาหลี feel สบายๆ แล้วเชฟที่เนี่ยเป็นคนเกาหลีแท้นะคะ แน่นอนว่ารสชาติต้องแบบต้นตำรับเลย พอสั่งอาหารแล้วก็จะมีเครื่องเคียงเป็น สิบ อย่างมาเสิร์ฟก่อน น่ากินมากแล้วเติมไม่อั้นด้วยค่ะ เมนูแรกที่เราสั่งมาอันนี้เขาเรียกว่าโกแกแฮมุนทัง จะเป็นเซตทะเลหม้อไฟเกาหลีที่เสิร์ฟมาพร้อมข้าวและให้ของทะเลมาเยอะมากทั้งกุ้งหอยปู รสชาติแบบกลมกล่อมจัดจ้านไม่ได้เผ็ดมากนะคะ เราชอบมากค่ะแนะนำต้องลอง ไฮไลท์ต่อมาคือเมนูไก่ทอด จะมีทั้งไก่ทอดกระเทียม ไก่ทอดราดซอสหัวหอม และ volcano chicken หรือไก่ภูเขาไฟนะคะ จะบอกว่าไก่ทอดเขาโคตรอร่อยเลยค่ะ มีความกรอบนอกนุ่มในและรสชาติเข้มข้นมาก นอกจากนี้ก็ยังมีจาจังเมียนกับแฮมุนจำปงอีกด้วยนะ เส้นที่ใช้มีความเหนียวนุ่มเลยค่ะ และรสชาติก็ถึงเครื่องสุดๆ ใครกำลังมองหาร้านอาหารเกาหลีที่เมนูแบบไม่ค่อยซ้ำใคร แนะนำที่นี่เลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม ตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าววังหิน สี่สิบแปด มีที่จอดรถหลายคันนะคะ ร้านชองอึนทำดามี สาม สาขา ที่บุรีรัมย์ ลาดพร้าววังหิน สี่สิบแปด และโคราช ปักหมุดแล้วตามเที่ยวตกมันมากันนะคะทุกคน